ลูกาบทที่สิบสี่ ข้อสิบห้า ถึงข้อยี่สิบสี่ พร้อมคำอธิบาย โครงร่างวงเล็บยี่สิบสอง ทรงสอนให้ต้อนรับการเชื้อเชิญของพระเจ้า บทที่สิบสี่ ข้อสิบห้า ถึงข้อยี่สิบสี่ ลูกาบทที่สิบสี่ ข้อสิบห้า ฝ่ายคนหนึ่งที่เอนกายรับประทานอาหารด้วยกัน เมื่อได้ยินคำเหล่านั้นจึงทูลพระองค์ว่า ผู้ที่จะรับประทานอาหารในอาณาจักรของพระเจ้าก็เป็นสุข ลูกาบทที่สิบสี่ ข้อสิบหก พระองค์ตรัสแก่เขาว่ายังมีคนหนึ่งได้จัดงานเลี้ยงใหญ่ และได้เชิญคนเป็นอันมาก ลูกาบทที่สิบสี่ ข้อสิบหก คำอธิบายหนึ่ง อธิบายคำว่างานเลี้ยงใหญ่ งานเลี้ยงใหญ่นี้แตกต่างกับงานเลี้ยงสมรสในมัทธิวบทที่ยี่สิบสอง ข้อสองถึงข้อสิบสี่ อันเป็นบำเหน็จแห่งอาณาจักร แต่งานเลี้ยงใหญ่ในที่นี้มีเพื่อความรอดที่ครบสมบูรณ์ของพระเจ้า พระเจ้าทรงเป็นชายคนหนึ่งที่ได้ตระเตรียมความรอดที่ครบสมบูรณ์ เป็นงานเลี้ยงใหญ่ และได้ทรงใช้ผู้ทาสของพระองค์ซึ่งก็คืออัครทูตกลุ่มแรกออกไปเชิญพวกยูดายในเล็บข้อสิบหกถึงข้อสิบเจ็ด แต่ว่าเขาได้ถูกครอบงำด้วยความมั่งมี เช่นที่ดิน โค หรือภรรยา เขาจึงได้ปฏิเสธคำเชิญของพระองค์ ในเล็บข้อสิบแปดถึงข้อยี่สิบ จากนั้นพระเจ้าจึงทรงใช้อัครทูตออกไปเชิญผู้คนตามท้องถนน ซึ่งเป็นคนจน คนพิการ คนตาบอด และคนเขยก เขาได้ต้อนรับคำเชิญของพระเจ้า ในเล็บข้อยี่สิบเอ็ดถึงข้อยี่สิบสองก เพราะเหตุความยากจนและความทุกข์ยาก แต่ความรอดนี้ยังมีที่ว่างสำหรับคนอีกมาก ดังนั้นจึงได้ใช้ผู้ทาสในเล็บบ่าวไปยังโลกของชาวต่างชาติ ซึ่งมีถนนและรั้วบ้านเป็นแบบเล็ง เพื่อบังคับฝืนใจชาวต่างชาติเข้ามาจนนั่งเต็มในที่ว่างแห่งความรอดนั้น ในเล็บข้อยี่สิบสองขอถึงข้อยี่สิบสาม กิจการบทที่สิบสาม ข้อสี่สิบหกถึงข้อสี่สิบแปด โรมบทที่สิบเอ็ด ข้อยี่สิบห้า ลูกาบทที่สิบสี่ ข้อสิบเจ็ด เมื่อถึงเวลาเลี้ยงแล้ว เขาก็ใช้ทาสของตนไปบอกคนทั้งหลายที่ได้รับเชิญไว้แล้วว่า เชิญมาเถิด เพราะสิ่งสารพัดเตรียมไว้พร้อมแล้ว ลูกาบทที่สิบสี่ ข้อสิบแปด บรรดาคนเหล่านั้นก็พากันขอตัว คนแรกว่า ข้าพเจ้าได้ซื้อนาไว้ และจะต้องไปดูนานั้น ข้าพเจ้าขอตัวเถอะ ลูกาบทที่สิบสี่ ข้อสิบเก้า อีกคนหนึ่งว่า ข้าพเจ้าได้ซื้อโคไว้ห้าคู่ และจะต้องไปลองดูโคนั้น ข้าพเจ้าขอตัวด้วย ลูกาบทที่สิบสี่ ข้อยี่สิบ อีกคนหนึ่งว่า ข้าพเจ้าเพิ่งแต่งงานใหม่ เหตุฉะนั้น ข้าพเจ้าไปไม่ได้ ลูกาบทที่สิบสี่ ข้อยี่สิบเอ็ด ทาสนั้นจึงกลับมาเล่าเนื้อความนั้นให้นายฟัง นายก็โกรธ จึงสั่งทาสว่า จงรีบออกไปตามถนนใหญ่ตรอกน้อยในเมืองโดยเร็ว พาคนจน คนพิการ คนตาบอด และคนง่อยเข้ามาที่นี่ ลูกาบทที่สิบสี่ ข้อยี่สิบสอง แล้วทาสจึงบอกว่า นายเจ้าข้า ข้าพเจ้าได้กระทำตามท่านสั่งแล้ว และยังมีที่ว่างอยู่ ลูกาบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบสาม นายจึงกล่าวแก่ทาสนั้นว่า จงออกไปตามถนนและตามรั้วบ้าน บังคับฝืนใจเขาให้เข้ามา เพื่อจะได้นั่งเต็มในเรือนของเรา ลูกาบทที่สิบสี่ข้อยี่สิบสี่ เราบอกท่านทั้งหลายว่าในพวกคนทั้งหลายที่ได้รับเชิญไว้พวกแรกนั้น ไม่มีสักคนหนึ่งจะได้ลิ้มรสงานเลี้ยงของเราเลย